ได้เวลากินข้าวอีกแล้ว ข้อยก็เล่นเบิดมื้อเบิดวันข้อยหิวข้าว กินบ่ ข้าวเหนียว ข้าวปุ้น ซุปเห็ด ปลาร้าสับ หมูทอด ใช้มือ บ่อยากใช้มือหลายข้าง หมูทอด อืม แซ่บ ข้อยละว่าข้อยสิกินข้าวบ่ได้แล้ว แต่งตัวซะเต็มยศเลย ได้ยินข่อยบ่เนี่ย บ่ได้ยินข่อยสิใส่ไมค์ ใส่ไมค์ให้ กินข้าวก็ต้องมีไมค์ ถ้าบ่มีไมค์มันก็บ่ได้ยินเสียง กล้องมันก็อยู่ไกล ก็ไปหาซื้ออัน ไมค์ลอยไวเลสอันบ่มีขาย บ้านอันนี้ บ้านนี้เขาบ่คือบ้านเมืองไทย บ้านเรามีเบิดซุอย่างแนวใดสะดวกสบาย อันนี้บ่มี ฮัลโหล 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 Come eten met mij allemaal. See, you see me? Lekker eten. Altijd eten met Dao. กินอย่างเดียวนะคะ กินอย่างเดียว ขอให้มีความสุขก็พอ มื้อนี้ข้อยสิไลฟ์สดกินข้าว คนสิตื่นข้อยบ่เนี่ย เพราะว่ามันเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์มันก็มีเวลาส่ำนี้ มื้อรุ่นข้อยก็บ่มีเวลาแล้ว มาเด้อกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไลฟ์สดกินข้าวนะคะ วันนี้สเต็มยศเลย กิน กินข้าว อย่าตื่นข่อยเด้อ ท่องเที่ยวและกิจกรรมเพิ่นว่า บุคคล เพลง เกม การเมือง ภาพยนตร์ รถยนต์ ยานพาหนะวิทยาศาสตร์ สัตว์เลี้ยง ข้อยสิเอาอันใด ความบันเทิง ตลกขำขันล่ะเนาะ เห็นว่าก็ได้ เห็นแบบนี้แล้วเจ้าว่าข้อยสิเป็นจั่งใด เป็นแค่ตัวตลกขำขัน ขำขันแล้วก็ขำขันแล้วก็หัวเราะ บ่อยากเป็นหยังหลายดอก เป็นส่ำนี้ล่ะ เป็นหลายเมื่อย บ่มีเวลา แต่ส่ำนี้ก็เมื่อยพอแรงแล้ว จั่งซี้ก็ มันก็สร้างมาเพื่อเด็กน้อยก็ได้เดะเนาะ เด็กน้อยก็เบิ่งได้นะ ทุกเพศทุกวัยจั่งซี้ สิว่าจั่งใด ฟิวเจอร์ โฆษณา ถ้าให้แต่ผู้ใหญ่เบิ่งหลาย ผู้ใหญ่ก็บ่เห็นเนาะ เด็กน้อยก็บ่เห็นนำ จั่งซี้น่ะมันต้องเป็นเด็กน้อยเบิ่งข้อยว่า อันนี้เราบ่ต้องระบุก็ได้ บ่ต้องระบุ ทุกเพศทุกวัย เพราะว่าตลกขำขันมันก็ต้องเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ เอาถ่ายรูป เพิ่นว่าให้ถ่ายรูป พู้นแหล้ว <laughs> มาเด้อกินข้าว หมวดหมู่ตลกขำขัน แมงมุม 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 ขยุ้มหลังคา ก็แมงมุม โอ้ย สิได้กินบ่ข้าวมื้อนี้ ข้อยสิได้กินข้าวบ่น้อ เป็นจั่งซี้น้อ สิได้กินบ่ข้าวนี่ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำข้อย กินข้าวโซ ไลฟ์สดกินข้าวโซ่ แต่ว่าคืออยู่ในกล่องนี่คือสิบ่เห็น บ่เห็นข้าวข้อยดอกเนาะ บ่เห็นข้าวข้อย <laughs> ข้อยสิกินแล้วเด้บัดนี้ หากระดาษทิชชู่อยู่ หิวข้าว หิวข้าว ลาน้องสาวคำนางพอแต่เหลียวเห็นหน้า ตาก็แล่นใส่ เป็นจั่งใดก็ว่าเดี๋ยวนี้ อีนางเอ้ย โอ้ ข้อยก็ลืม มันระบบคนละระบบ ระบบอีกอย่างหนึ่ง อืม กินข้าวสิคะ รออะไร ถึงเวลากินก็ต้องกิน ถึงเวลานอนก็ต้องนอน ถึงเวลากินก็ต้องกิน เวลาจะทำงานก็ต้องทำงาน มีอยู่แค่นี้ ชีวิตประจำวัน หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนา บ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเก้อนะน้องอยากมีเสื้อใส่เสื้อใหม่ใส่ พาหญิงงาม กลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน เก็บ เงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาป่านี้ นกใหญ่ๆนกใหญ่ๆนกใหญ่ๆเอานกใหญ่ๆใหญ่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 ไหลลงคอดังโจกโจก ก็น่าดังเอือก ตาเหลือก ตาดอน ถอนคำให้ดีกรี จังสิสิขอจวด จังสันก็ขอเจ้า จังสิขอเจ้า เจ้า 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 ยาวนางไปที่ดนตรีรถแห่ กินข้าวเหนียวค่ะ กินข้าวเหนียว กุ้ยข้าวเหนียว กินว่าไง ตุ้ยลาบ ลาบเห็ด อืม อร่อย ลาบเห็ด ที่แรกว่าจะซื้อมาแกง แต่ก็กลายเป็นลาบ คือเก่า